อพาร์ตเมนต์เขามีกฎว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ในตัวตึก แต่นี่เคลียร์เลี้ยงข้างนอกนี่คะค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองที่อาจารย์เคยบอกว่ากฎมันมักจะมีช่องโหว่อะ นี่ พี่ว่าถ้าเคลียร์เป็นทนายเนี่ยนะเคลียร์ต้องเป็นทนายที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ
เคลียร์ไม่ได้เก่งอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เคลียร์พูดเป็นช่องโหว่ของกฎหมายหรือกฎของสังคมอันไหน เคลียร์ก็พูดไปตามที่เคลียร์เห็นเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคนหรือหมา ไม่มีใครอยากอดมื้อกินมื้อหรอกค่ะ ทุกคนก็อยากมีที่พักพิงแล้วก็อยากมีกินทุกวันเท่านั้นเอง
นั่นสินะ ไม่มีใครอยากอดมื้อกินมื้อ ทุกคนก็อยากมีที่พักพิงแล้วก็มีกินด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคน หรือหมา